จักหน่อยก็สิได้ตั้งเวทีแล้วนะฮะเพราะเพิ่นใช้6 โมง5 โมง6 โมงเพิ่นใส่เวทีนะครับ มีไลฟ์สดให้เบิ่งพร้อมเด้ออีแม่อยู่ทั้งกวางทั้งไกลอยู่ไกลอยู่ทั้งต่างประเทศอยู่กวมแม่น้ำของก็ดีนะครับ เบิ่งไลฟ์สด ฟ้าวไปอาบน้ำสีหนาวเด้อเพิ่นว่าแม่อ้อยใจดีเพิ่นว่า ลมหนาวหนาวแม่แม่ยามอาบน้ำเนี่ยข่อยภาวนาก่อนเด้ มื้อวานนี่ข่อยเป็นตาฮ้ายวัดอีหลีมาเว้าเรื่องอาบน้ำข่อยเป็นตาฮ้ายวัดอีหยังเพราะอีหยังว่าติอันฝักบัวแม่แม่ห้องน้ำบ่มีอันปกตินี่สิมีอ่างตักน้ำอาบหดเนาะ บัดนี้มีแต่ฝักบัวเปิดปัดซ้ำเหี่ยวนี่โอ้ยกว่าสิแล้วข่อยละหำข่อยหดเบิด ลมเพิ่นห่วยห่วยห่วยมาเมื่อวานนี่ข่อยมันใจสิขาดพุ่นแล้ว เมื่อเช้ายายสวยเฮ็ดตกใจอีกแล้วแม่นครับโอ้ยเว้าเรื่องแม่ใหญ่แล้วข่อยเหลือโตนเพิ่นอีหลี ยังคิดอยู่เด้ถ้าสมมุติว่าต่อไปในภายภาคหน้านี่เป็นธรรมดาของสังขารคนเฮาแม่นบ่ถ้าแม่ใหญ่บ่มีแม่ใหญ่นี่ข่อยก็คือสิบ่ข่อยสิลงจากใจเกินร้อยอีหลีเพราะ ไปเห็นขี้มือขี้ตีนเพิ่นเพิ่นพาเฮ็ด พาปลูกผักปลูกหญ้าพาหยังนี่เหลือโตนเพิ่นอีหลีเด้มื้อบ่นนไปเบิ่งเพิ่นนั่นเพิ่นก็ให้ใส่ อีหลีแม่เหลือโตนเพิ่นอีหลี แล้วก็เพิ่นก็ฮักบ่นนอีหลีคือส่ำหลานผู้หนึ่ง ยามเพิ่นแจกเงินแจกทองแจกบักมี่บักม่วงนี่ถ้าบ่เห็นบ่นนนี่เพิ่นสิเสี่ยงมาให้ เพิ่นสิเอาย่างมาให้ เอาไปกินนำหมู่เพิ่นแล้วยามหัวหน้าแจกเงินนี่ก็ไปเอามาให้ เป็นจั่งซั้นแม่ใหญ่โอ้ยจั่งแม่นข้อยเฮ็ดบุญมาหลายข้อยจั่งมีบุญร่วมเพิ่น นะครับ เป็นธรรมดาเนาะแม่ก็บ่อยากให้เพิ่นไปนั่นล่ะอยากให้อยู่นำโดนๆบ่ว่าเพิ่นสิอยู่ในรูปแบบใดก็ช่างบ่อยากให้เพิ่นไปทางหน้านะครับเพิ่นจึงได้เป็น ฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรเป็นของลูกหลานใจเกินร้อย เพราะว่าแม่ใหญ่เป็นคนที่มีบุญ เป็นคนที่เฮ็ดบุญหลายเป็นคนที่มีศีลมีธรรม บ่ฮ้ายบ่ฆ่าบ่ปากบ่จาบ่ด่าผู้ใดแม่ใหญ่ อีหลี ตื่นมามื้อเช้าถ้าเรามีไปวัดมานี่เรากินข้าวมานี่พุ่นเราเสียหญ้าอยู่ในไร่ในนาเราบ่ ได้ฮ้องได้ด่าผู้ใดจ้าผู้ใดสิฮ้องสิ หยังก็ช่างเห็นหน้าผู้ใดถามโลดกินข้าวไปกินข้าวไป บ่ว่าจะเป็นผู้ใดรู้จักบ่รู้จักที่สิถามไว้ก่อน จั่งแม่นคิดฮอดเลา ว่าสิไปยาม แม่ใหญ่มื้อนี้ว่าสิเมือบ้านไปยามแม่ใหญ่นั่นล่ะก็ญ้อนว่ามันยากมื้อนี้ไปซื้ออันผักอยู่จังหารซื้อเนื้อซื้อหยังแม่นบ่บัดนี้เนื้อบ่มีมีแต่ผักบัดนี้ก็เลยได้แล่นมาซื้อยางตลาด แม่สุวรรณ บางคนจ้า พูดเพราะจัง สู้ๆ เด้อ หมอลำบางวันก็เจอฝน เจอทุกฤดูแม่นะครับ เจอทุกฤดู สำหรับใกล้ถึงเวลาแล้วนะ มาเตย มาเตย มื้อแลงมาเตย ผู้มักเตยมาเตย ผู้มักฟังลำมาฟังลำ ถ้าบ่นนท์ออกจากไอ้บอยสิไปเบิ่งใจเกินร้อยที่รังสิต บ่ไปเบิ่งใจเกินร้อยที่รังสิตเพิ่นว่า <laughs> แม่ คันข่อยบ่อยู่นี่ ผู้อื่นก็อยู่ดอกนะครับ อีกโดนอยู่ดอก ข่อยอยู่นำ ปิดวงปีนี้ข่อยสิไปเมือบ้าน เพราะว่าไปอยู่บ้านจักวางจักคราว ปีนี้คือสิบ่ได้ปิดวงนี่ คือสิซ้อมเบิ่งแล้ว คือสิบ่ได้มาซอยแม่รัฐช่วงเพิ่นซ้อมนะ เพราะว่าบ่นนท์ยากอีหลี บ่นนท์ยาก ยากบ้าน อยากอยู่บ้านโดนๆ อยากอยู่กับแม่ แม่บ่นนท์ก็ 60 แล้ว บ่รู้ว่าเพิ่นสิอยู่นำบ่นนท์ได้โดนปานใดนะครับ มื้อนี้เฒ่า ซุมื้อนี้เฒ่าก็ตาย หนุ่มก็ตาย น้อยก็ตาย แม่เอ้ย เฮ็ดบุญไปหลายๆ เพิ่นว่าบุญบ่เป็นตัวค้างย่างบ่เป็นตัว ผู้ใดเฮ็ดบุญเฮ็ดทาน มีศีลมีธรรม เฮ็ดหยังบ่ขัดบ่คาบ่ข้อง เทวบุตรเทวดาก็ฮักพร้อม เอามาเด้อ มื้อแลงอย่าว่าบ่มาแม่เอ๋ย มากับม่วน บ่มากับม่วน เพราะว่ามีไลฟ์สดครับ สนามวันนี้นะครับ กับบ้านหนองโก ตำบลโคกพระ